ครับมาดูกันกับเมนูยำปลากระป๋องทรงเครื่องของใช้ในตู้เย็นของเราครับมีอะไรบ้างครับพี่ตู่มีปลากระป๋องสามกระป๋องนะครับมีไข่เป็ดสามฟอง แตงกวาพริกขี้หนูหั่นแล้วนะครับน้ำมันพืช มะนาว หอมแดง น้ำปลาต้นหอมผักชีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับกับเมนูยำปลากระป๋องทรงเครื่องครับเข้าครัวทำกันครับ เอาครับมาลงมือทำกันครับเริ่มจากการซอยหอมแดงก่อนนะครับพี่ตู่หยิบหอมแดงไปปอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็มาซอยอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆซอยให้เท่าๆกันนะให้เสมอๆนะครับไม่ไม่ต้องไปหนามากเกินไปนะครับแล้วก็ให้มันเท่าๆกันอย่างเงี้ยค่อยๆซอยไปแบบเนี้ยทีละชิ้นนะครับ เอาแค่ซอยบางๆไปเรื่อยๆนะครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวซอยเสร็จแล้วเราก็จะเก็บพักใส่ถ้วยไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับที่ก็ใช้ประมาณนี้นะครับกับการทำยำนะครับเนี่ยอ่ะเก็บก่อน นะครับ เอาละครับเสร็จแล้วเก็บขึ้นแล้วก็เอาไปพักรอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำต่อนะครับอ่ะหอมแดงที่ซอยก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้พอครับอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มาหั่นหอมกันครับต้นหอมนะครับอันนี้ไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับทั้งหมดเนี่ยพี่ตู่ล้างมาสะอาดดีแล้วนะครับหั่นไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะครับเพราะพี่ตู่เอาไปยำนะครับพี่ก็จะหั่นให้ได้ระยะประมาณนี้นะครับหน่อยให้ใหญ่สักหน่อยหนึ่งนะครับเวลาเอาไปกินกับ ปลากระป๋องนะครับมันหรือปลาทูน่าในกระป๋องเนี่ยมันจะเข้ากันพอดีนะครับประมาณนี้ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับนะครับ อ่ะพี่ตู่ใช้แค่สักห้าต้นก็พอนะครับ อันนี้ เอาไปกินกับ ยำปลากระป๋องของเรานะครับ อันนี้เป็นของเหลือใช้ในตู้เย็นทั้งหมดนะครับ เรามาทำยังไงให้ เมนูง่ายๆนะครับ แล้วก็ถูกๆของเราให้ดูน่าทานนะครับ พี่ตู่ก็เลยมาทำเมนูนี้ให้กับแฟนรายการดูนะครับ นี่อ่ะครับ แล้วก็ของที่เราหาเนี่ยมันง่ายมากนะครับ ในการทำยำ แล้วรสชาตินี่ก็อร่อยไม่เบาเลยครับ ไม่แพ้ภัตตาคารเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จนะครับ อ่ะพี่หั่นต้นหอมไว้ประมาณนี้นะครับ ครับ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปพักรอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำอย่างอื่นกันต่อนะครับ สองอย่างแล้วครับ ตอนนี้ อ่ะ เสร็จแล้วก็ เวลาเราทำยำอะไรก็อย่าลืมผักชีนะครับ เก็บไว้เอาไปโรยหน้านะครับ พอดีในตู้เย็นมีผักชีก็อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ เอาไปโรยหน้านะครับ เท่าที่คนชอบ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปโรยเยอะนะครับ เอาแค่พอสมควรนะครับ พี่เลยก็หั่นเก็บไว้นะครับ ใช้ผักชีด้วยนะครับ อ่ะ ของทุกอย่างของเมืองไทยอาหารทั้งหมดเนี่ย มันก็ต้องตายผักชี เขาเรียกผักชีโรยหน้าเนี่ยนะครับ ผักชีก็ไปโรยหน้านิดหน่อยนะครับ กับเครื่องยำเรา ครับ อ่ะ ของที่หาได้ในตู้เย็นอีกอย่างหนึ่งของตู้เย็นพี่ตู่วันนี้ก็มี แตงกวานะครับ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เราทำเท่าที่เรามี พี่ตู่กำลังสอนทำอาหารในในสิ่งที่เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ มีอะไรในตู้เย็นก็เอามาทำได้นะครับ อันนี้พี่ตู่มีแตงกวานะครับ หน้าตาก็แบบยาวๆเล็กๆนะครับ อย่าเอาแตงร้านมันใหญ่ๆไม่ไหวนะครับ อาจจะไม่อร่อยก็ต้องซอย อันนี้พี่ตู่ก็เลยซอยเป็นแว่นๆกลมๆอย่างนี้นะครับ เอ่อ มันเหมาะสำหรับกินกับยำดีนะครับ ไม่ต้องใหญ่เกินไปนะครับ นี่ประมาณเนี้ยซอยเก็บไว้นะครับ เผอิญตู้เย็นเรามีก็เลยเอามาทำยำได้นะครับ แตงกวานี่ก็เหมาะกับคำยำนะครับ ยิ่งยำปลากระป๋องนี่เด็กๆเนี่ยชอบทานมากนะครับ เราก็เอามาใส่ถ้วยเหมือนเดิมนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะทำอย่างอื่นอีกต่อไป วันนี้ทำให้ดูแบบนี้ครับ การทำยำเนี่ยมันไม่ต้องไปทำ หน้าเตามากแล้วก็คือการเตรียมของที่สดนะครับ เช่นผักสดทั้งหลาย พริกทั้งหลายเนี่ยเราก็มาทำให้ดูนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เอาละพี่ตู่ก็จะมาเอาเปิดปลากระป๋องแล้วนะครับนี่เริ่มจากปลากระป๋องเลยพี่เองเดี๋ยวปลากระป๋องสมัยใหม่เนี่ยเขาใช้มือเปิดสมัยก่อนนี่ต้องต้องหาเครื่องเปิดว่าจะเปิดปลากระป๋องได้นี่โอ้โหใช้เวลาไม่น้อยเลยนะครับอ่ะพี่ตู่เลือกหาปลากระป๋องที่มีคุณภาพหน่อยนะครับอย่างที่พี่ตู่ เอามาให้ดูเนี่ยอันนี้ปลาจะชิ้นใหญ่นะครับไปดูเอาเองนะครับยี่ห้ออะไร เอามาให้ดูเล็กน้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับอันนี้แหละ ทำยำอร่อยมากนะครับแต่ก็จะมีราคาแพงนิดหนึ่งแต่กับความอร่อยมันก็คุ้มกันนะครับนี่พี่ตู่ใช้สามกระป๋องเลยนะครับ อ่ะใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำอะไรต่อไปตามไปดูนะครับ ครับ พี่ตู่เปิดปลากระป๋องมาได้สามกระป๋องเห็นไหมครับได้ทั้งเนื้อและน้ำไม่น้อยเลยนะครับสำหรับมาทำเมนูนี้นะครับสำหรับ ทานด้วยกันนะครับหลายคนก็ได้นะครับนี่ครับนี่นี่ น่าทานเชียวแหละนะครับ เนื้อก็หนานะครับน้ำก็เยอะดีนะครับอ่ะ เอาละครับเสร็จแล้วก็ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพักรอไว้เหมือนกันนะครับ หน้าตาประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวพี่ตู่จะไปตีไข่ใส่ถ้วยก่อนนะครับ วันนี้พี่ตู่ได้ไข่เป็ดในตู้เย็นก็มีอยู่สามฟองก็เอามาใช้เลยนะครับบางคนก็จะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับทั้งไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็เอามาใช้สำหรับเมนูนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับตีไข่ เป็ดเอาไว้ลงในถ้วยอย่างนี้นะครับตีไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องไป ตีทำแบบไข่เจียวนะครับ ตีแบบนี้เฉยๆนะครับเดี๋ยวดูว่าพี่ตู่เอาไปทำอะไรในกระทะนะครับนี่ เห็นไหมครับ ครับเมนูนี้เนี่ย พี่ตู่ใช้ ปลากระป๋องสามกระป๋องพี่ตู่ก็เลยใช้ไข่เป็ดสามฟองเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเยอะไปกว่านี้นะครับให้เป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับมันจะได้เข้ากันพอดีนะครับถ้ามีใช้ ปลากระป๋องสี่กระป๋องก็ใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็สี่ฟองนะครับทำตามนี้เลยนะครับสำหรับไข่นะครับเมนูนี้นะครับขึ้นอยู่กับไข่ขึ้นอยู่กับตัวปลากระป๋องที่เราใช้นะครับถ้ากระป๋องหนึ่งเราก็ใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่แค่หนึ่งหนึ่งฟองเท่านั้นนะครับ ครับมีอะไรมั่งเมนูนี้ครับมีไข่มีปลากระป๋องนะครับมีหอมแดงนะครับ มีแตงกวามีพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็มีผักชีนะครับ แล้วก็มีต้นหอมนะครับที่ ซอยไว้แล้วนะครับรวมทั้งหมดก็ เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วลองเข้าครัวทำกันต่ออีกนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันครับอ๋อก่อนไปก็ลืมไปอันนี้สำคัญนะครับพี่ตู่ก็จะมาตักปลานะครับที่เมื่อกี้เรา เปิดปลากระป๋องไว้เนี่ยให้แยกปลาออกมานะครับ แยกออกมาเลยลืมไปเราต้องมาแยกปลาของเราออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับแยกน้ำกับเนื้อนะครับเนี่ยเอาเนื้อมาไว้ในจานถ้วยจานซะก่อนนะครับที่มีทั้งหมดเลยนะครับอ่ะ ตักมาวางไว้อย่างนี้ก่อนเลยนะครับ ครับตอนนี้พี่ตู่ก็แยกเนื้อนะครับกับน้ำออกมาจากกันแล้วครับขั้นตอนนี้ใครจะเติมน้ำปลาลงไปหน่อยก็ได้นะครับใครใครไม่เติมก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะยำเนี่ยก็ซอสมะเขือเทศอันนี้ก็รสก็พอดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเติมก็ได้ครับ ครับ ครับมาลงมือทำกันครับ เริ่มจากน้ำมันพืชนะครับ พี่ตู่ใช้น้ำมันพืชนะครับ ประมาณนี้นะครับ สักถ้วยหนึ่งเนี่ยแหละครับ เอ่อ ไฟก็ร้อนพอดีพอดีนะครับ อ่า ตอนนี้พี่ตู่ก็ต้องการให้ เอ่อ น้ำมัน เอ่อ ร้อนพอดี ไม่ต้องร้อนจัดนะครับ นี่ก็ร้อนอยู่นะครับ แล้วก็ไข่นะเห็นไหมครับ ไข่เป็ดของพี่ตู่เนี่ย สามฟองที่เตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เอามาใส่ลงนะครับ ทำเหมือนที่พี่ตู่เคยทำคลิปอื่นๆนะครับ เหมือนไข่คนหรือไข่ขยี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาขยี้มันนิดหน่อยนะครับ แยกเนื้อ สีแดงกับสีขาวออกมาจากกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ พยายาม เอ่อ ไม่อยากให้มันไปเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ มันจะได้สวยงามน่าทานนะครับ ออกมาเป็นสีส้มๆขาวๆอย่างนี้นะครับ เอาละเมื่อกี้น้ำ เอ่อ ปลากระป๋องของเรานะครับ ในซอสมะเขือเทศเนี่ยนะครับ อันนี้เลยหัวใจนะครับ สูตรนี้เลยนะครับ ให้เอาไปใส่กับ ไข่ที่เรา ผัดรอไว้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะทำให้น้ำซอสมะเขือเทศกับไข่เนี่ยนะครับ มันเข้ากันพอดีแล้วอันนี้ไม่ต้องให้มันเกรียมนะครับ เดี๋ยวก็คงจะพอแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราก็อย่าเปิดไฟแรงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นไข่เจียวไปนะครับ ต้นหอมที่พี่ตู่ซอยไว้ตั้งแต่ทีแรกๆก็เอามาใส่ขั้นตอนนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็เอามาผัดรวมกันนะครับ รวมทั้งหอมแดงที่ซอยไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ เอามาผัดด้วยกันในขั้นตอนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปไว้ที่จานด้วยนะครับ เอาละ เราก็คลุกคลุกคลุก สักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ความร้อนมันโดนทั้ง ต้นหอมแล้วก็หัวหอมที่เราซอยไว้แล้วอย่างนี้นะครับ อ่ะ แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องให้มันสุกเลยไปก่อนนี้ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะครับ แค่นี้ละครับ เอาครับ เดี๋ยวเราไปจัดจาน แต่งกับเมนูยำปลากระป๋องกันครับนี่ครับ ได้มาก็ประมาณนี้นะครับ นี่เนื้อปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ ตักมาวางไว้เรียงชิ้นเลยเห็นไหมครับ นี่ไม่ยากใช่ไหมครับ ปลากระป๋องเราก็มาวางเรียงชิ้นได้เลยนะครับ ปลากระป๋องเราก็ไม่ต้องไปทอดนะครับ แบบนี้ได้เลยครับ ปลากระป๋องกินได้เลยนะครับ ส่วนไข่กับน้ำซอสมะเขือเทศเราก็ไปผัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เลยคือเคล็ดลับในการทำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องทรงเครื่องแบบพี่ตู่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ สิ่งที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะดูนะครับพี่ตู่จะใส่อะไรก่อนเห็นไหมครับ ใส่หอมแดงที่เราซอยไว้ได้เห็นไหมครับ ที่บอกว่า เอาหอมแดงซอยบางๆนะครับ มาไว้ข้างหน้านะครับทำยำก็ต้องมาโรยหน้าเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเห็นไหมครับทำเตรียมไว้ก่อนได้หมดนะครับ แล้วก็พริกใครกินพริกขี้หนู มากก็ใส่ตามมากได้เลยนะครับยำเนี่ยมันต้องมีพริกขี้หนูนะครับนี่แดงๆเขาเขียวๆแล้วก็ต้นหอมที่ซอยแล้วที่เราเหลืออยู่แล้วก็มาซอยเพิ่มลงไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ชิ้นเล็กๆได้ทำให้สวยขึ้น แตงกวามาทำอะไร แตงกวามาแต่งรอบจานเวลาเรากินปลากระป๋องเนี่ยถ้าเรากินกับแตงกวาด้วยมันจะอร่อยมากนะครับ เมนูยำปลากระป๋องทรงเครื่องของพี่ตู่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมสุดท้ายของสุดท้ายก็คือใช้มะนาวพี่ตู่ใช้ประมาณประมาณสักสองลูกหรือสามลูกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผักชีแล้วก็มาโรยหน้าสักหน่อยหนึ่งที่เรามีไว้ไม่ต้องเยอะนะครับ มันจะไปปิดเนี่ยนิดเดียวเองนะครับ ใช้ผักชีนิดนึง ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปทานกันนะครับ เสร็จแล้วครับ ครับดูแล้วเป็นไงบ้างครับกับเมนูยำปลากระป๋องทรงเครื่องพี่ตู่นะครับทำง่ายนะครับ ลองทำดูนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามรายการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ